เจอมิ้มนะครับผม นี่นะครับ มากินน้ำครับเต็มเลยครับ ก็จะลองแกะรอยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูครับมิ้มครับเต็มเลยครับผม นี่ครับผม เห็นบินไปฝั่งนี้นะครับ ขึ้นไปตรงข้างๆท่อมนี้นะครับผม ตรงต้นบกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ก็จะทำการขึ้นไปดูนะครับ เนี่ยเห็นบินไปตรงนี้นะครับ3-4 ตัวนะครับเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ น่าจะมีตัวนะครับผม นี่นะครับ นู่นนะเพื่อนๆต้นมันค่อนข้างจะมืดนะครับจะทึบนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลอง นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะครับ ว่าจะเห็นหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ ขึ้นตามเถาวัลย์นะครับเพื่อน เห็นบินเข้าหลายตัวนะครับประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ มิ้มครับผม ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่านะครับ ต้นบกนี้ก็ค่อนข้างสูงนะเพื่อน เหนื่อยเลยนะครับผม ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นมิ้มหรือผึ้งค่อนข้างจะดุนะเพื่อน นู่นครับข้างบนครับเห็นแล้วครับ เห็นรังครับผม ค่อนข้างจะรกนะ โอ้โหรังใหญ่เลยครับผม รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่เลยครับเพื่อนๆขอใส่หน้ากากกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฤดูฝนนะค่อนข้างจะ ดุนะเพื่อนๆต้อง save ตัวเองนะครับผม เดี๋ยวดูทางที่จะขึ้นก่อนนะครับผม โอ้หัวน้ำมันใหญ่เลยเพื่อนๆหัวน้ำหวานใหญ่มากเลยครับผม สองรังติดกันครับ เดี๋ยวขออนุญาต จุดคบควันก่อนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆมาดู น้ำครับผม ดูน้ำใหญ่มากเลยครับโอ้หยด ก็คือกล้องโกโปรมันตัดนะครับเมื่อกี้ นี่ครับเพื่อนๆ หัวน้ำหวานใหญ่เลยครับผมโอ้โหมิ้มนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนึกว่าผึ้งนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหหัวน้ำหวานเต็มๆเลย ปิดตานะครับสองรังนะครับ นี่นะครับรังเล็กนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้แฟนเอาออกมาโชว์นะครับ ดึงไปเลย ดึงขึ้นเลย ดูนะครับผม โอ้ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับผม ใส่ถุงอ่ะมันจะใส่ข้างนอก นี่นะครับ หัวน้ำหวานโตๆเลยเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดเลยครับผม ถือว่าคุ้มค่าครับ โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ